แวบแวบ แม่เหมือนจะสวยนะทุกคนเกรดสวยงามมากอันนี้ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผม ChildPe นะครับ เอาละฮะ วันนี้ก็จะมาเสียทองเล่นๆสักละกัน มีอยู่ 6,000 ทอง คิดว่าจะรีได้สักกี่น้ำทุกคน ตอนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นลดทอง 30% อยู่นะทุกคน ก็มีโอกาสลดก็ทำสักหน่อยแล้วกัน แต่คิดว่าน่าจะ ไม่ได้อะไรเลยมั้งเนี่ย 6,000 ทองถือว่ามันน้อยมากเลย อ่ะจะรีอันไหนกันดีทุกคน มารุยกัน ชึบชึบ เริ่มกันเลย พึบ เหมือนเดิมเปี๊ยบ หนักกว่าเดิมทุกคน โอ้โห โอ้โห อันเดิมเลย อ่ะ รู้สึกแต้มก็น่าจะเต็มแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไป รีทองเศษๆก่อน อันนี้แล้วกัน อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ทุกคน เศษทองจริง เหมือนเดิมเปียบเลย อ่ะ เดี๋ยวใช้แต้มแลกรีเฟกแล้วกันทุกคนก็จะเป็น S บวก 3 อัน แวบแวบแวบ แม่เหมือนจะสวยนะทุกคนเกรดสวยงามมากอันนี้ ต้องบอกเลยว่า มีทองจำนวนมากเนี่ย อย่าคิดหวัง S บวกทุกคน อย่างน้อยเอาไปหวังแต้มเอาไปแลกดีกว่า อย่าไปคิดมากทุกคนทองมีเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงเอาไว้แลกแต้ม มารีกันต่อ โอ้ไม่ออกทุกคน S บวกจะบอกว่าหายากไหมก็ยากนะ รีล็อกนี่ก็ใช้ทอง 1,000 แต่มีช่วงกิจกรรมก็เหลือ700ทุกคน มี700ก็ถือว่าหนักหน่วงเหมือนกัน อย่าสลับกันก็จับฟันยางอันนี้ เผื่อติดบ้าง ครีมหมด เดี๋ยวหาครีมก่อน มารุยกันต่อ อันนี้ ฮึบฮึบฮึบไม่ออก ทำไมมันไงก็ไม่ออก <laughs> 6,000 ทองหายไปฟรีๆทุกคน ไม่ออกอาหารเลย โอ้ตายทุกคน มาหาครีมใหม่ก่อน โอ้โห มาบดทิ้งกันทุกคน ไม่อยากจะบดเลย เผื่อไปอัปเกรดนวมแต่ครีมไม่น่าพอ 700 ทอง โอ้โห ทุกคน จะไหวไหมเนี่ย นี้น่าจะไม่ถึงด้วย โอ้โห ทุกคน แม่งโคตรทุเรศเลย S บวกต่อ S บวก skill โอ้ ตาย skill S บวกเนี่ยคืออยากจะบอกว่าอย่าไปหวังทุกคน หวัง speed กับ reflex ดีกว่า จะดีกว่าเยอะ ถ้าเจอ skill เนี่ยผมรีทิ้งหมดเลย ไม่เก็บไว้ด้วย มาทุกคน เหลือ2ครั้ง 2 ครั้งสุดท้ายแล้ว พึบพึบพึบ โอ้โห ทุกคนจะเป็นลม มาครั้งสุดท้าย ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้โห ทุกคน เอ้ย จาก Triple A เหลือ S ตัวเดียว ก็ถือว่าแย่มาก รอบนี้ 6,000 ทอง คลิปนี้ก็จบเท่านี้กัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าคุณแค่ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ